ที่รู้ว่าก็เอาบุญได้
สวัสดีทุกท่าน เดี๋ยวเราจะพา เอ่อลุงสาดไปเบิงหินก่อนทุกท่าน จะไปดูหินดูอะไรก่อนนะครับ เออ เดี๋ยวพาไปเบิงหินก่อนว่าเฮาสิเอามาจังไดมีอยู่บ่ มีหลายอยู่บ่ เดี๋ยวไปเบิงก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพาเพิ่นไปเบิงหินก่อน วันนี้เราเคลียร์เสร็จแล้วนะพี่น้องเอ้ย ที่เหลือก็เป็นการเอาหินเอาอะไรมากองไว้ ไป ขึ้นรถ ไปทางนี้เลยเนาะ ไปได้บ่ ฮะ เออ ลองเบิ่งเฮา
ลองเบิ่งกูยุบเลยนะดิ
เออ ยูเอาเฮามีคอนเทนต์ยูนำ
มาไม่กลาง
เออเอานั่งคนละมุมเลยเออ
กลางรถเองเนาะ
ไปทุกท่านเลยพายูมานี่ <laughs> พายูรถซาเล้งอยู่น้องเอ้ย เออ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ดูจุดตำแหน่งที่เขาอาบน้ำนะพี่น้อง ทางตรงนี้ก็ทางขึ้นไปปราสาทหมดละ แล้วก็มีจุดตำแหน่งที่เพิ่นอาบน้ำนี่บ่ทางเขาไปอาบน้ำอ๋อนี่บ่โอ้เดี๋ยวจังมือจังไปเบิ้งห้องอาบน้ำเพิ่นอยู่นี่พี่น้องเอ้ยซาเล้งเขาสิไปได้บ่บัดนี้ ทางตรงนี้ มันลุ้นกัน ไปได้อยู่เนาะโอ้ไปได้เฉยเว้ยเออขากลับกลับทางคุณซะเนาะเดี๋ยวไปดูหินนะทุกท่าน ไปดูว่ามันมีหินเหลือพ่อได้ใช้งานอยู่บ่ โอ้ ต้นไม้พี่น้องเอ้ย โทษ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  ต้นน้ำโอ้น้ำน้ำน้ำโอ้โอ้น้ำ โอ้ ว่าสิขนหินมาทางนี้คือสิบ่ได้ดอกเนาะ มันยามรถหนักเลยไปบ่ได้เด้อนี่ นี่รถเบานะนี่ ถ้าขนหินมาทางนี้เรียบร้อยเลย โอ้เขาบุกเบิกแล้วเนาะทางนี้เนาะ โอ้ทางมันบ่ดีสำใดตัวทางนี้เนาะ โอ้ โอ้บ่เป็นตะไปพี่น้องไอ้ทางนี้ บ่คือบ่คือ บ่ผ่าน นี่แนวท่าน ทางทุลักทุเลมากเลยพี่น้องเอ้ย วิ่งเกียร์หนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยแล่นเกียร์สองก็ได้ บ่มีแห้งไปแน่นอน ปะโทษทางบ่นี่ ปาดบ่น่าไปทางนี้เลย <laughs> ส้ม ตอนแรกเข้าใจว่าเขาเฮ็ดทางใหม่แล้ว เห็นมันมีการดุดการหยังแล้วเนาะ ก็เลยคิดว่าโอ้เฮ็ดทางใหม่แล้วตอนนี้ คือสิสบายแล้วอ่ะ กะว่าขนหินมาทางนี้เหรอวะ อ่าทางพี่น้องเอ้ย เออทางอันนี้ไปบ่ได้ จักรยานก็ไปยาก นี่ป่าช้าอยู่นี่นะทุกท่าน อ่าอยู่ฝั่งนี้ก็แม่น ป่าช้าหมดอันนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่ามีหินหลายพอได้ใส่งานจะคิวสองคิวเนี่ยบ่ โอ้คือหลายใช่ปะ เออมันคือหลายแท้
เจ้าก็ลงไม่เลย
เขาลงไหมบ่ ไม่
เจ้าสิให้เอาอยู่
มัน โอ้หินมันหลายปานนี้เดี๋ยวเขาน่าจะมีโครงการอย่างอื่นหรือเปล่านี่
เออ
เขาเนี่ยสิไปเฮ็ดอย่างอื่นแล้วนี่
ใช่เจ้ายังไม่ได้ได้เข้าเลย
เขายังไม่ทันได้ตักอยู่นี่เนาะ นี่เด้ อยู่เมนนี่เลยพี่น้องเอ้ย
เมื่อวานนี่บ่มีเลยเมื่อวาน
เมื่อวานนี่บ่มีแมันบ่
เออหากันลง
เขาเขาเขา หากันลงมือนี่เนาะนี่เนาะ โอ้
มันมีโครงการเขาจะ
เขาน่าจะมีโครงการของเขาอยู่ได้เนี่ยเด้ คันคันว่าเอาได้คือสิแบบตัวนี้เนาะแต่ก่อนอ่ะนะ ที่ว่าเฮาสิขอนะ ตัวนี้ตอนแรกเฮาทำเรื่องขอไปนะ ขอหินตัวนี้ นี่ทุกท่าน ว่ากับเพิ่นนี่คือตัวนี้ตัวที่เพิ่นเหลือเพิ่นแล้ว อันนี้เพิ่นมาลงไหม
ลงมา
เพิ่นน่าสิมีโครงการแนวอื่นนะบัดนี้ น่าสิยากอยู่ตัวนี้เนาะ
จะมาให้แล้ว
เออเพิ่นบ่ให้ดอกตัวนี้
ตัวนี้ดิ ใช่
เออนี่แหล้วตัวนี้แล้วผมขอเพิ่นอ่ะนะ ตัวที่มันเศษมันเหลือนี่แล้ว เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไปประสานไม้ก่อนว่าจังได คันเพิ่นให้ตัวนี้แล้วก็แจ๋วแล้ว คนเอาจากสีหาคิวนี่แล้ว เออ ฮะพี่น้องเอ้ย มาถึงกองหินแล้วนะฮะแต่ว่า มันก็หลายแท้ มันยังไม่ทันได้ตักไปใส่งานเลย พี่น้อง ตอนแรกนะตรงนี้เนี่ยเป็น อ่า เขาเจ้าเฮ็ดถนนเขาก็เลยเอาหินเอาทรายมาลงไว้นี่ พอเขาเฮ็ดถนนแล้วแล้วบัดนี้หินทรายมันเหลือ พอหินทรายมันเหลือผมก็เลยให้พอเนี่ยประสานงานกับทาง อ่าอบต นะเพราะขอที่หินมันเหลือเนี่ยขอเอาไปสร้าง บ้านนะ ให้กับคนที่เขายากจน นะ ซึ่ง ตอนแรกนะเข้าใจว่ามันเหลือเศษเหลือหยังเขาก็เกี่ยวได้เลยเนาะ เศษพวกนี้นี่ นี่เศษอหยังต่างๆนี่เขาเกี่ยวได้เป็นคิ้วมันได้นี่เด้ นี่เศษพวกนี้นี่ เขาเกี่ยวเอาเขากวาดกวาดเอา บัดที่นี่บัด นี่เขาเอาลงมาหลายแล้ว ยังไงล่ะบัดนี้ เออ นี่อยู่ตรงหน้าเมนเลยเด้พี่น้องเอ้ย ช่วงเขาเจ้าไม่เฮ็ดถนนนะเขาเจ้าก็นอนอยู่แถวนี้ละ เออ สมมุติว่าเขาให้อยู่นี่ก็คือสิคักอยู่ได้เนาะ ตักคือสิม่วนแล้วเนาะ คือสิตักม่วนเนาะ เออฮะ เดี๋ยวไปสอบถามโทรสอบถามอบตอีกทีหนึ่งก่อนว่าเขาขอจากสองคิวนี่เขาให้อยู่บ่เขาขอจากสองสามคิว หินนี่แพงขนาดนี้เด็กคิวคิวหกร้อยห้าสิบนี่เด้อเออแพงแพงกว่าทรายทรายคิวสามร้อยหินนี่คิวหกร้อยถึงเจ็ดร้อยแพงขนาดหินนี่ เออไป เอาหู้แล้วบัดทีนี้กองหินเขาเพิ่งเอามาลงวันนี้ กับกองทราย เขามีโครงการเฮ็ดหยังอยู่บ่เขาอาจสิเฮ็ดถนนเฮ็ดหยังเนาะเออเบิ่งช่วงแล้วเพิ่นอาจสิเฮ็ดถนนเฮ็ดหยังไปคันเฮาบ่ได้เฮาก็คงสิได้ซื้อเอา อาจจะขอกับทรายเพิ่นอย่างเดียว อืมอ่ะไป เออเอาถ้าอย่าหลอกเด้อพี่